ฝากเวลา วอนมันพัน ข้ามคืนวันเมื่อชิดใกล้ รักที่รอแต่ไม่ไกล แค่ไหนเธอรู้ดี หวังว่าเธอ จะมีใจ จนและจำคำนี้ไว้ ดวงใจฉันรักเธอ ดวงใจฉันรักเธออ้อ หลังนั้นที่ฉันได้รู้เขาเคียงคู่สุขสันต์เพียงแค่ฉันกับตัวและหัวใจ รักกับตัวเองให้ลาและห่างไกลเร็วแค่ไหนยอดชูเธอคงจะรู้ดีถึงจะจากกันไกลเพียงไรแต่ดวงใจไม่เคยห่างรักไม่เคยจะติดตามเราจะหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมแต่ฟังคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลเพียงไรเธอคงจะรู้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ ดวงใจฉันรักเธอ เอ้า ไม่สมมตินะนี่เพลงวอร์ม จะจากกันไกลเพียงใดแต่ดวงใจไม่เคยห่างรักไม่เคยจะติดตามต้องทำคำนี้ไปถึงจะเธอจงอย่าลืมแต่คำคำนี้ไปถึงก็ห่างไกลเพียงไรเธอคงจะรู้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรัก อันนี้เป็นเพลงวอร์มนะไม่เอาอะไรมากก็จบไปเพลงวอร์มขอบคุณครับตบมือตบมือหน่อยตบมือโอ้ยกำลังใจอะไรเลยโอ้ย ขอบคุณครับ ก็เพลงแรกเป็นเพลง เก่าที่เล่นมาจากรอบที่แล้วนะเป็นเพลง กอดได้ไหม จากวงไงสกายคิกเรนเจอร์ฮะ ก็เอาเลยดีกว่า มา อ้อ ขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะฮะ เหมือนมีเวทมนต์ เข้ามาเล่นกลฉันได้รู้เป็นอย่าง ขามันเริ่มสั่น หัวมันเริ่มปั่นเธอทำให้สงสัย กายยั่วยวนชวนลงลง อยากตรงเข้าไปหาเธอ ให้ตาจ้องตาฉันกับเธอกระซิบและบอกเบาๆอยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง ถ้ายอมให้กอดและยอมให้จูบให้ฉันคงจะซึ้ง ใจละถ้าหากในคืนนี้ เธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักเธอให้มากมายคนเดียว รู้ตัวหรือเปล่า ว่าในทุกข่าวที่ได้พบเธอ อ้อ ขามันเริ่มสั่น หัวมันเริ่มปั่นเธอทำให้สงสัย กายยั่วยวน ลง เข้าไปหาเธอ ให้ตาจ้องตาฉันกับเธอกระซิบและบอกเบาๆอยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง ถ้ายอมให้กอดและยอมให้จูบให้ฉันคงจะซึ้ง ใจละเธอหากในคืน เธออยู่ เคียงข้างกาย รักเธอให้ตายรักเธอให้มากมายคนเดียว เอาใครช่วยเราได้ช่วยกันร้องเลยนะ อยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง ถ้ายอมให้กอดและยอมให้จูบให้ฉันคงจะซึ้ง ใจละถ้าหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักเธอให้มากมายคนเดียว อยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง ถ้ายอ ให้ฟังไม่ยอมให้ ฉันคงตึงตึงตึงใจละถ้าหากไม่คืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักให้มากมายคนเดียว ขอบคุณครับจบไปเพลงแรกนะขอบคุณครับขอบคุณที่ตบมือให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย ก็
ไอ้เหี้ย
จบไปเป็นเพลงก่อนได้ไหมนะ
กูกลาย
ก็เพลงต่อไป เราเปลี่ยนเพลงจากเพลงจูบครั้งที่แล้วเป็นเพลงใหม่นะเป็นเพลงลูกกรุงครับรู้จักกันไหม
ไม่เล่นเพลงอะไรวะ
ไม่มีใครพูดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเอาอะไรดีกว่า
อยู่ที่
ไม่ร้องก็เต้นก็ได้นะเพลงนี้
ก่อน
พบกันเมื่อวานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกกันดวงฤทัย ขอกำปากกอด อำเภอต้องจากไกล ก่อนลาจากที่ไปน้องโปรดจงกลับมาหา ยังคงคอยทุกนาทีรอคนดีหวนมา อยากบอกให้รู้แค่ว่าที่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน สิ่งใดความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ขอให้น้องจงเห็นใจได้โปรดอย่ารอกันนะ โอ้ ช่วยกันร้องหน่อยร้องให้เพื่อนร้องหน่อย ถึงใครลือกันว่าคนกรุงหลอกลวง อย่าคิดเป็นห่วงที่ไม่ลวงหลอกใคร แต่ขอเพียงน้องนางยังไม่แปรเปลี่ยนใจ อย่าทำให้พี่ชายต้องต้องระบมนะ เมืองกรุงฉันเหงาเหลือเกินอยากให้เธอนั้นรักมา คนดีต้องย้อนคืนมาที่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน สิ่งใดคว หลังของเราแต่คงไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่ารอกันนะ เอ้า เอ้า ลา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  ปะปะลาเอ้า ลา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  ลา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  เมืองกรุงฉันเหงาเหลือเกินยามที่เธอนั้นลาลา คนดีจงย้อนคืนมาที่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ดินแดนความหลังของเราแต่คงไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่ารอกันนะอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ดินแดนความหลังของเราแต่คงไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่ารอกันนะ โอ้ baby ขอบคุณครับอะละฮ่ะครับขอบคุณครับ